รู้หรือไม่ อากาศร้อนจัดเร่งให้คนแก่ไวขึ้น สอง ปีครึ่ง อากาศร้อนเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้มนุษย์ป่วยหรือเสียชีวิตได้ การสัมผัสอากาศร้อนเป็นเวลานานต่อเนื่อง จะทำให้ร่างกายเกิดความเครียดสะสม และพัฒนากลายเป็นโรคร้ายตามมา งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนีย ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Science Advances ระบุว่าคลื่นความร้อนและอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้น จากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ มีผลต่อ ดี เอ็น เอ และยีนของผู้คน และเร่งให้แก่ขึ้นได้ โดยปกติแล้วจำนวน ดี เอ็น เอ คนเราจะคงที่ตั้งแต่แรกเกิด แต่สิ่งที่เปลี่ยนได้คือการแสดงออกของยีน โดยเซลล์จะเปิดหรือปิดยีนบางส่วนจากจำนวนหลายพันยีน เพื่อตอบสนองต่อความเครียดจากปัจจัยภายนอก เช่น ความเครียดจากความร้อน ซึ่งจะกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระดับโมเลกุล และส่งผลต่อการทำงานของยีน นักวิจัยได้ทำการวิเคราะห์ข้อมูลของผู้สูงอายุ สามพันหกร้อย คนทั่วสหรัฐ ซึ่งมีอายุเฉลี่ย หกสิบแปด ปี จากตัวอย่างเลือด และวัดการเปลี่ยนแปลงทาง เอพิเจเนติก หลายพันตำแหน่งทั่วจีโนม เพื่อคำนวณนาฬิกา เอพิเจเนติก ควบคู่ไปกับข้อมูลสภาพอากาศรายวันเป็นเวลา หก ปี ตั้งแต่ปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบหก ผลปรากฏว่าการสัมผัสกับความร้อนจัดเป็นเวลานาน ทำให้อายุทางชีวภาพเพิ่มขึ้น สองจุดสี่แปด ปี ในช่วง หก ปีของการศึกษา หรือก็คือแทนที่ร่างกายของกลุ่มตัวอย่างจะแก่ลงแค่ หก ปี แต่กลับแก่ลงถึง แปดจุดสี่แปด ปี การศึกษานี้สะท้อนให้เห็นว่าความร้อนมีผลต่อระดับความเร็วในการเสื่อมของเซลล์และเนื้อเยื่อของคน และยิ่งอยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศร้อนจัดเป็นเวลานาน ก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงการเกิดโรคต่างๆด้วย เช่น โรคหัวใจ หรือการรับรู้ลดลง ดังนั้น หนทางเดียวที่จะลดอุณหภูมิโลกลงได้ ก็คือลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างจริงจัง แต่หากยังเพิกเฉยและปล่อยให้โลกร้อนต่อไป มนุษย์ธรรมดาอย่างเราๆ ก็จะเสียชีวิตไวกว่าวงจรชีวิตปกตินะคะ